ราศีเมษ3ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรเรามาดูลักษณะแรกกันดีกว่านะครับว่านิสัยของคนลักษณะแรกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลักษณะแรกนะครับ นิสัยไพ่ขึ้นเป็นไพ่ ผู้หญิงแล้วก็มีเครื่องบินนะเป็นไพ่ที่มีความคิดเป็นไพ่ที่มีจินตนาการเป็นไพ่ที่มีความเฉลียวฉลาดนะคือคนลักษณะที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะแล้วก็ รวมไปถึงพลังงานของความคิดของตัวเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่มองโลกไม่เหมือนใครนะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เป็นคนหาเงินเก่งเป็นคนที่มีในเรื่องของมุมมองที่ดีและชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับอ่ะมาดูซิว่าแล้วในเรื่องของทัศนคติของคนลักษณะหนึ่งนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น5ไม้นะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ5ไม้บ่งบอกในเรื่องของ ตัวเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่รักแล้วก็จริงใจแล้วก็เต็มที่กับความรักเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคือชอบใครแล้วแบบ ไม่แบบไม่ล้มเลิกง่ายๆจะให้จนกว่าจะรักเลยนะเต็มที่กับความรักเต็มที่กับทุกๆความสัมพันธ์กับความรักที่เกิดขึ้นกับคนรักษณะหนึ่งนะแล้วเขาค่อนข้างจะทุ่มเทนะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นมีโอกาสที่เขาแบบ เป็นสายเปย์ด้วยนะมาดูซิในเรื่องเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะคือเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองมากกว่าแล้วก็ไม่ค่อยรักษาความสัมพันธ์อะไรมากนักแต่ก็เป็นคนที่เหมือนมีความคิดเป็นของตัวเองก็เลยไม่อยากจะไปอะไรนู่นนี่นั่นกับคนมากนักสักเท่าไหร่นะมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองเป็นก็เพียงพอนะครับแล้วมาดูซิว่าแล้วเขาเป็นคนอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ มาดูคำเตือนดีกว่านะสำหรับลักษณะหนึ่งไพ่อยากจะเตือนว่าอย่างไรบ้างนะดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ห้ามดาบนะครับห้าดาบบ่งบอกในเรื่องของความที่เขาไม่ยอมแพ้นี่แหละแล้วก็เหมือนเขาผ่านความรักมาเยอะถ้าหากเขารู้สึกใช่กับใครสักคนแล้วเนี่ยเขาเต็มที่มากๆมันเป็นเหมือนการที่หากคุณเจอลักษณะหนึ่งเนี่ยก็ต้องเต็มที่กับเขาด้วยหรือหากรู้สึกไม่โอเครู้สึกไม่ชอบรู้สึกไม่ตรงสเปคก็สามารถจะพูดตรงๆได้เพราะว่าคนที่คาดหวังสูงๆเนี่ยหากมันเหมือนรู้กันที่หลังว่าไม่ชอบมามีการกักความรู้สึกกันหรือว่าไม่ชัดเจนในความรู้สึกกันเนี่ยมันไม่ผิดใจกันได้ด้วยเช่นกันไม่ต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูลักษณะต่อมานะลักษณะที่2เป็นอย่างไร ลักษณะที่2นะครับนิสัยเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่คือไพ่อุ้มเด็กนะครับคือลักษณะที่2เนี่ยไม่ใช่ว่าเขามีลูกแล้วนะ คือลักษณะที่2บ่งบอกในเรื่องของเขาเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือรักเด็กนะครับแล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นนะเวลาอยู่กับใครเนี่ยเขาค่อนข้างจะพูดจาไพเราะเป็นคนน้ำเสียงนิ่มๆเลยน้ำเสียงดีเลยนะครับไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนนอบน้อมต่อผู้คนคนรอบข้างเรามาดูในเรื่องของทัศนคติกันบ้างนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่7ถ้วยนะครับคือเขาคนนี้เป็นคนที่ จริงจังกับความรักแล้วก็เป็นคนที่แบบเนี่ยรักจริงหวังแต่งอยากมีลูกอยากมีบ้านอยากมีรถอยากจะมีความสำเร็จนั้นเขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับทุกๆความสัมพันธ์หรือว่าเขาเป็นคนที่อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มัน อยู่กันไปแบบล้มหายตายจากกันไปเลยอยากอยู่จนแก่เฒ่าเลยดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะมาเล่นๆนะกับคนคนนี้เขาเต็มที่หรือจริงจังกับความสัมพันธ์นะครับแล้วมาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไพ่คือว่าเขาเป็นคน introvert นะคือเขาเป็นคนโฟกัสในสิ่งที่เขามีความสุขโฟกัสในสิ่งที่เป็นแล้วก็หากใครมาบอกให้เขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แหละเขาไม่เป็นเขาจะเป็นในสิ่งที่เขาเป็นก็เป็นพอนะครับแล้วมาดูซิว่าอายุหลักมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นอายุเท่าๆกับคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนต่างประเทศนะครับ มาดูซิว่าคำเตือนมาดูคำเตือนสำหรับลักษณะที่2นะไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับคือเขาเป็นคนที่แบบจริงจังอ่ะแล้วก็คาดหวังเยอะนะครับแล้วก็เหมือนกับว่า ใครที่เข้ามาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเต็มที่นะบางทีเขาก็ถูกหลอกกับความรักมาเยอะเหมือนกันนะครับเขาให้ใจไปก่อนแล้วนะเหมือนเขาเนี่ยรักจริงอยากจะแต่งงานแล้วอยากได้ความรักที่ดีๆบางทีเขาก็กลัวเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเจอคนรักษณะที่2เนี่ยมันเหมือนกับว่าต้องให้ความรู้สึกเขาหรือว่าจริงจังกับเขาทำให้สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะครับดังนั้นถ้ารู้สึกไม่โอเคไม่ชอบเนี่ยก็หนีห่างถอยห่างกันดีกว่าหรือเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักกันจะดีสักกว่าดีกว่ามานั่งเจ็บใจทีหลังนะครับ มาดูลักษณะต่อมานะลักษณะที่3เป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะที่3นิสัยเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ ฉงนใจ <laughs> นะเขาเป็นคนที่แบบคิดเยอะนะคิดมากเวลาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาไม่เชื่อใครง่ายๆเลยนะเวลาจะทำงานอะไรบางอย่างเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า ใครพูดแบบนี้เขาจะเชื่อไปซะทั้งหมดนะเขาผ่านอะไรมาเยอะแล้วเขาค่อนข้างจะมีความเก่งมีความฉลาดเป็นของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองนะค่อนข้างสูงนะครับมาดูเรื่องของทัศนคติกันบ้างเป็นอย่างไรนะลักษณะที่3ดูซิไพ่คือเป็นไพ่ เจ้าหญิงถือเหรียญนะครับคือเขาเป็นคนที่สายเปย์นะขึ้นเป็นเงินแบบนี้นะไม่เปย์ได้อย่างไรนะเต็มที่กับความรักเลยนะบทกับคนอื่นนี่แบบโอ้โหไม่เชื่อกันเลยแต่พอมาความรักนี่เหมือนแบบ กงเห็นกงจักเป็นดอกบัวเลยอ่ะเขาแบบเต็มที่กับความรักเลยนะเป็นคนที่ถ้าชอบใครแล้วเนี่ยไม่สนใจเหตุผลแต่สนใจแค่ว่ารักเขาหรือเปล่าชอบเขาหรือเปล่าหรือเต็มที่กับเขาแค่ไหนนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของตัวเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไพ่ก็ว่าเขาเป็นคน introvert นะเขาไม่เชื่อใครง่ายๆอยู่แล้วแล้วเขาก็เพียงแค่อยากจะโฟกัสครอบครัวคนรักก็พอแล้วนะครับแล้วมาดูอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณนะครับไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณแล้ว มาดูซิว่าเขาเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ มาดูคำเตือนกันบ้างดีกว่านะลักษณะ3นะจะต้อง ระวังอะไรบ้างนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ The Tower นะครับคือเขาเป็นคนจริงจังอะแล้วก็ถูกหลอกได้ง่ายเหมือนกันเพราะว่าเขาสายเปย์อะแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะยังไงแบบไหนแต่เขาเพียงแค่ว่าอยากจะได้ความรักจึงต้องทำทุกวิถีทางแล้วเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายเหมือนกันเพราะว่าหากคุณรู้สึกไม่ใช่คนคนนี้แล้วก็คุณยังไม่รู้สึกแบบชัดเจนกับคนรักษาที่3เนี่ยก็ต้องระวังใจเหมือนกันเพราะหากเขาทุ่มเทมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เป็นความเกลียดความโกรธแล้วก็เป็นเรื่องของความอาฆาตแค้นได้ด้วยเช่นกันอันนี้ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ เราดูทั้งหมด3ลักษณะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานที่กันบ้างจะเจอทั้ง3ลักษณะเนี้ยที่ไหนได้บ้างนะครับสถานที่แรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นช่างภาพนะ จะเจอนะในเรื่องของการไปเที่ยวไปสถานที่ท่องเที่ยวไปในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับเป็นได้ทั้งในเรื่องของการสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหรือว่าเป็นจังหวัดต่างๆได้หมดเลยจะได้มีโอกาสได้พบไปเจอทั้ง3ลักษณะนะครับเพราะว่าไพ่ลักษณะแรกก็เป็นเครื่องบินด้วยนะก็ยังมีโอกาสที่จะเจอลักษณะหนึ่งหรือเปล่าหรือเป็นคนชาวต่างประเทศหรือเปล่านะก็ลองไปดูนะ สถานที่2นะครับไพ่ขึ้นเป็นงานฝีมือนะครับได้เจอคนคนนี้จากสถานที่ทำงานนะหรือว่า ได้มีการออกไปหาลูกค้าไปเจอผู้คนนะก็มีโอกาสได้เจอกับทั้ง3ลักษณะได้เช่นกันนะครับ3นะครับสถานที่3ไพ่ขึ้นเป็น graphic designer นะครับได้เจอในเรื่องของโลกออนไลน์นะการติดต่อการสื่อสารในโลกออนไลน์ต่างๆนะได้พบได้เจอแล้วก็ได้ปรับทำความเข้าใจได้พบรักนั่นเองนะครับเรามาแถมดีกว่านะลักษณะที่ต้องระวังมาดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเขาเป็นคนที่เหมือนมีภูมิฐานแล้วก็ดูเหมือนตอนแรกอะก็ไม่ได้แบบมาแบบความรักนะเหมือนมาให้คำปรึกษามากกว่านะครับแล้วก็มันเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่เบื้องหลังและมาหลอกคุณทำให้คุณหลงเชื่อทำให้คุณหลงรักนะครับแล้วก็มันมีโอกาสเนี่ยจะเสียทั้งเงินทองได้ด้วยนะแล้วก็มีโอกาสได้เสียเนื้อเสียตัวได้เหมือนกันและต้องระวังให้ดีเพราะลักษณะเนี้ยเหมือนเขามาเป็นภูมิฐานมาให้คุณหลงรักหลงเชื่อและสุดท้ายมันเหมือนทำให้คุณเจ็บอกเจ็บใจได้เช่นกันนี่ต้องระวังให้ดีดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ